มาดูในการวาดกระโหลกด้านข้างบ้างนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเราตีเส้น ขอบบนนะครับ แล้วก็ ขอบ ที่สองนี่คือสี่เหลี่ยม จัตุรัสใช่ไหมครับ แล้วก็อันนึงคือตรงคาง เนี่ยมันจะมีหมดสามเส้น ตรงนี้ก็จะคือเป็นจัตุรัส ขอบกระโหลกข้างบน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแบ่งแบ่ง แบ่งครึ่งก่อน ก็คือนี่กระโหลกคาเนียมและนี่ก็คือ mandible นะครับ ทีนี้เนื่องจาก คาเนียมมันจะค่อนข้างเป็นรูปรักบี้ใช่ไหมครับ ก็คือจะต้องมีความยาว ออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณเกือบเกือบครึ่งของเนี้ยนะครับ ด้านหน้าด้วยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าลองสังเกตนี่คือ คาเนียมแล้วก็ mandible นะครับ เป็นรูปกะโหลกเห็นไหมครับ เราอาจจะวาด outline คร่าวๆก็ได้ ก็คือนี่เป็นกราม เฉียงลงมานะครับ เฉียงลงมาแล้วก็ มาวกลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ ตรงคางนะครับ ตรงคางเนี่ยก็จะ เราอาจจะแบ่งตรงกลางไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงกลางก็คือจะเป็นช่วงขอบฟันล่าง แล้วก็ค่อยๆเว้าขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นการประกบกันของฟันสอง บนล่างนะครับ บนล่าง ทีนี้ในส่วนที่เป็นกรามก็คือ มันจะมี ส่วนที่ยื่นไปติดกับตรงใกล้ๆกกหูใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นง่ามหนังกระติกกันนะครับ ลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟันล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟันบน กรามชิ้นใหญ่กรามซี่ใหญ่ๆนะครับก็คือจะมีสัน อันด้านในนะครับ ในสุดก็คือใหญ่สุดแล้วก็รองลงมานะครับ อันก็เล็กลงมานิดนึงแล้วอันอื่นก็จะค่อนข้าง เรียวแบนนะครับเพราะว่ามันมองด้านข้างๆของฟันนะครับ มีขอบโค้ง ข้างบนก็สบกันนะครับ โอเค ตรงนี้อาจจะมีเป็นล็อกๆนิดนึง ก็คือตรง ความนูนของรากฟัน แล้วก็มาดูในส่วนของข้างบนกันบ้างนะครับ ตรงกลางของช่องกลางเนี่ยนะครับก็คือจะเป็น สันของจมูกกระดูกจมูกนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นระหว่างคิ้วนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูโบของจมูก จำไว้นะครับเราวาดสัดส่วนเนี่ยตรงขอบด้านนอกนี้นะครับไม่ใช่ขอบนี้นะขอบด้านนอก ก็คือ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นสไลด์เข้ามาใช่ไหมครับก็จะเฉียงเข้ามา กระดูกนี้ก็จะนูนขึ้นมานะครับ มันจะเฉียงลงอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเว้าเข้ามาเป็นโพรงจมูกตรงนี้นะครับ สังเกตว่าคล้ายกับรูปชมพู่ใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆกันด้านนี้เหมือนกันแล้วก็ เป็นติ่งแหลมขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เบ้าตานะครับก็คือแตะกับขอบนี้นะครับ จะเฉียงลงเล็กน้อยนะครับ มาถึงตรง ขอบระดับเดียวกันกับกระดูกจมูกใช่ไหมครับ ก็จะโค้งขึ้น ประมาณนี้นะครับ ตรงที่มันเกินมาเราลบไปซะ ตรงนี้ไม่ใช้แล้วนะครับลบทิ้งไป โอเคนี่ก็คือเป็นกรามเรียบร้อยแล้วก็เป็นเบ้าแบ็ค maxilla นะ นะครับแล้วก็ ตรง maxilla เนี่ยก็จะไม่ได้จบแค่นี้นะครับมันจะมีเป็น curve เหมือนกับตัว S ใช่ไหมครับตัว S S เนี่ยก็ขนานมากับเบ้าตานะครับแล้วก็ขมับนะครับ แล้วก็มันจะ เว้าไปข้างหลังด้วยนะครับ วิ่งพาด วิ่งพาดตรง นี้มานะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนที่เป็นโหนกแก้มนะครับอันใหญ่ๆตรงนี้ ที่จะบัง ขา ตรงกรามด้านหน้านะครับบังไป ตรงนี้จะมี ความหนาของมันด้วย เห็นไหมครับที่ มันจะต้องวกกลับขึ้นมาตรงช่วงนี้นะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสลักนิดนึงไว้ล็อก ครับหลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นติ่งแหลมๆนิดนึงนะครับของ คราเนียมนะครับ แล้วก็เป็นกระดูกคราเนียมตรงท้ายๆท้ายทอยนะครับ ตรงนี้ก็ตีโค้งขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ตรงนี้จะโค้งมากแต่ถ้าผู้ชายจะชันขึ้นนะครับ เราวาดกระโหลกผู้หญิงก็จะโค้งๆหน่อย โอเคเราก็จะได้เป็นโครง กระดูก ส่วนกระโหลกศีรษะนะครับประมาณนี้เลย โอเคครับที่เหลือเราอาจจะแรงเงาเพื่อเพิ่มมิติให้มันหน่อยนะครับ ตรงนี้ขมับที่มันหุบรีบเข้าไปนะครับ มันก็จะมืดหน่อยเพราะแสงเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมครับก็แรงเงาเป็นเส้น บางๆหน่อยนะครับแล้วค่อยกดน้ำหนักนิดนึง พยายามเบามือนะครับให้เป็นนะครับบางคนจะใช้เป็นเส้นหนักมากเลย แล้วค่อยสานเส้นก็ได้นะครับแบบนี้ ส่วนข้างในนี้นะครับก็จะเข้มหน่อย อาจจะมีเนินตรงนี้ที่สว่างออกขึ้นมานิดนึงนะครับตอนนั้นใกล้ๆกระดูกตรงนี้ก็จะโดนบังด้วย ทำให้เกิดเงาขึ้นมานะครับเข้มขึ้นมาหน่อย ตรงเนี้ยมันโพรงจมูกมันต่ำกว่าเส้นนี้มากเกินไปนะครับขอแก้หน่อย มันควรจะอยู่เหนือเส้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตรงข้างบนเนี่ยจะไม่มีกระดูก ที่เป็นขอบบนของปากนะครับไม่มีเราต้องเพิ่มหน่อยนะครับ โอเค ตรงนี้อาจจะมี ล็อกๆนิดๆที่เป็นรากฟัน รอยนูนของรากฟันนะครับ ตรงซี่ก็จะเกิดเงาแล้วก็แรงเงาเข้มขึ้นนิดนึง เนื่องจากกระดูกของแม็กซิล่าส่วนนี้มันอยู่ใต้กระดูกที่เป็นโหนกแก้มนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแรงเงาตรงนี้ให้เข้มขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้มีความมนนิดนึงนะครับเราก็เลยต้องแรงเงาตรงนี้นิดนึง ให้มันเห็นความหนาของกระดูก โหนกแก้มหน่อยนะครับ ตรงนี้ด้วย อยู่ต้านใต้นะครับโดนบัง แสงมาจากข้างบนตรงนี้อาจจะเกิดเงาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกระดูกจมูกนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมี แนวเรียบของสันแม็กซิล่านิดนึงนะครับก็จะเกิดเงานิดนึงด้วย โอเคก็จบแล้วนะครับกระดูกด้านข้างนะครับ หวังว่าทุกคนจะนำไปฝึกไม่ต้องหวังนะครับทุกคนต้องนำไปฝึกอยู่แล้วนะครับก็เป็นการวาดตามนะครับให้ได้ อาจจะประยุกต์เพิ่มเติมโดยการวาด จากภาพอื่นๆ ที่เราค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เป็นมุมมองที่อาจจะเห็นชัดขึ้น เออจากภาพนี้นะครับที่เราวาดเสร็จไปเนี่ย จริงๆแล้วลองจับหัวตัวเองดูนะครับจะพบว่า ตรงด้านท้ายๆเนี่ยจะสูงกว่าข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพนี้ขอปรับแก้นิดนึง มันต้องลาดลงมาข้างหน้าหน่อยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นเนินนิดนึงก็ได้นะครับหัวคิ้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเห็นหัวคิ้วชัดหน่อย อีกส่วนนะครับที่ยังปรับแก้ได้นะครับก็คือเบ้าตาด้านข้างอ่ะ มันค่อนข้างจะใหญ่ไปนะครับเพราะว่าเวลาเรามองด้านข้างมันควรที่จะ เว้า หน่อยนะครับแบบนี้ ซึ่งหลังจากงานเสร็จเราก็มาดูแล้วมัน ใหญ่ไปนิดนึงเราก็ปรับหน่อยนะครับ